ลงใส่ทางอันตราย
คือโยนจากข้างบน
ครับลงมาข้างล่างไอ้ตรงนี้เนี่ยอันตราย
ก็เตือนม็อบหน้ากากนะฮะที่ไปเนี่ยก็บอกแล้วว่าผมเตือนแล้วว่ามันจะมีการสร้างสถานการณ์นะฮะแล้ววันนี้สอบถามดูว่าเขาจะเลิกไหมข่าวมันแพร่ไปทั่วแบบนี้ยังเลิกไหมคุณบิ๊กบ้อมก็บอกว่าไม่เลิก
ไม่เลิกครับยังมาอยู่
เขายังทำอยู่เหรอ
ตอนนี้อยู่บริเวณเชิงสะพานลอยกันเป็นหลักนะครับเชิงสะพานลอยหน้าเซ็นทรัลแล้วก็อัปเดตภาพล่าสุดเข้ามานะฮะ
ครับ ครับ
บริเวณหน้าเซ็นทรัลอีกหนึ่งภาพนะครับไม่มี
มีไหม
ก็กั้นโซนกั้นไว้เรียบร้อยแล้วฮะเราจะเห็นด้านข้างริมถนนมีผู้คนกวักไขว่อยู่แล้วนะครับเดินอยู่นะครับอีกหนึ่งภาพนะครับอีกหนึ่งภาพ
ขออีกภาพนะใช่ไหมฮะยังมีภาพอยู่ใช่ไหม
ครับ ครับ
ฮะทันไหมเอ่ย
ทันไหม
ทันแล้วอยู่ทำได้เดียวกันครับ
นะอัปเดตภาพเข้ามาเนี่ยฮะเห็นไหมครับ
เขาขึ้นอะไรเมื่อกี้
ตอนนี้ถูกกันกว้างไปเลยนะในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตรงเนี้ยเขาอยู่ตรงนี้กันเลย นะฮะตอนนี้กั้นว่าง
ทีนี้คุณพิบับบอกว่า
ไปอยู่ริมถนนนะฮะเห็นไหมครับ
สถานการณ์ที่เขาจะทำเนี่ยเห็นบอกว่า กระทั่งนักข่าวเนี่ยรู้แล้วรอตั้งกล้องรอแล้วเหรอ
ครับ
อย่างนั้นเลยฮะ
ก็เป็นการตั้งกล้องเนี่ยอาจจะไม่ใช่จากนักข่าวครับจากเขาเอง
อ๋อตั้งรอ
ครับมารู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นปุ๊บก็จะสร้างสถานการณ์แบบแป๊บเดียวมีอะไรเกิดขึ้นในที่เกิดเหตุเนี่ยภาพจะขึ้น
อ๋อ
Facebook อย่างรวดเร็วในกลุ่มเขา
คุณจำม็อบสีลมได้ไหม
ครับ
จำได้ไหมฮะที่มี M79 ลงที่สีลมอ่ะ
ครับ
ลงตูมปุ๊บสุเทพออกเลยฮะ
มัน
เสื้อแดงยิงฮะจากนู่นจากนี่มันรู้หมดนะฮะ
ครับยิงจากเซ็นทรัลมาตรงนั้นเขาว่าอย่างนั้น
คุณ
จากสวน
เขา
พอตูมปุ๊บนะฮะภายใน
ลุม ยิงจากสวนลุม
คีรอไว้แล้ว
15 นาทีไม่ถึงฮะ
พอ
ครับ
ตุ้มปุ๊บกด enter เลย
พอตูมปุ๊บสุเทพออกข่าวอีก5 นาทีถัดมาเลยครับ
ครับ
มีระเบิดลงตรงนั้นยิงจากตรงนั้นตรงนี้สุเทพรู้หมดครับ
ยิงจากสวนลุมเข้ามา
สุเทพรู้หมดเลยครับสุเทพเก่งมากอ่ะผมก็บอกว่าสุเทพนี่สงสัยจะเป็นญาติกับเจนยานทิพย์
ครับ
นะฮะ
ชื่ออะไรฮะ
อาจจะเป็นเลียวจิตสัมผัสอันนี้เป็นเทพจิตสับสนนะ
ครับ
จิตวิปริตหรือเปล่า เทพจิตวิปริต
ก็เป็นอย่างนั้นเพราะนั้นโมเดลเนี่ยไม่ใช่เขาไม่เคยทำและทำมาตลอดยิง M79 ใส่ตัวเอง
ครับ
อะไรต่างๆนี่นะมันเกิดขึ้นตลอดแล้วทำไมม็อบเสื้อแดงมันไม่มีอ่ะ แบบนั้นอ่ะทำไมม็อบเขามีบ่อยจังเลยของเขาอ่ะ
นั่นน่ะสิ เป็นที่น่าประหลาดใจ
แล้วเขาก็บอกมาโทษว่าเราทำมาก็ว่าเสื้อแดงไปยิง
ครับ
ปะโถเขาจะยิงทำไมฮะผมไม่ยิงก็ผมก็เป็นจำเลยคนแรกผมจะทำทำไมแบบนั้น
แล้วยิงยังไงล่ะจากสวนลุมเข้าตรงซอยนั้นนะ มันยิงไซโค้งไม่ได้นะ
ยิงไม่ได้ฮะไปดูสถานที่แล้วคุณสุเทพโอ้โหสนุกมาก
ยิงไซโค้งแล้วก็นี่ถ้าเกิดเราคุยเรื่องตรงนี้นะมันก็จะเป็นย้อนรอยอีกอันหนึ่งที่หมอพรทิพย์ก็บอกว่ามันยิงไม่ได้หรอกจากสวนลุมอ่ะมันมาที่ได้ก็คือจากโรงพยาบาล
ใช่ โรงพยาบาลจุฬา
ใช่นะหมอพรทิพย์พูด
ทหารอยู่เต็มฮะตรงนั้นนะฮะ
นะหมอพรทิพย์พูด
แล้วก็ปรากฏว่ามีคนเสียชีวิตใช่ไหมที่สีลมวันนั้นนะถูกไหมฮะแล้วก็มาโกรธคนเสื้อแดงมากเลย
มีหนึ่งคนนะแล้วก็บาดเจ็บ โอ้เยอะแยะ
เนี่ยผมก็บอกพี่น้องที่ไปร่วมกับเขาเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราก็เป็นห่วงนะพี่น้องประชาชนไทยถึงจะคิดต่างกันแต่ว่า ก็อยากจะเตือนสักนิดนึงนะฮะว่าไอ้ผู้นำคุณเนี่ยไอ้ผู้นำแกนนำไอ้ม็อบของคุณเนี่ยมันไม่ มันไม่ใช่คนปกตินะผมบอกให้ถ้าคุณจำได้นะฮะ
ไม่ปกติ
ตอนม็อบเสื้อเหลืองตอนน้องโบเสียชีวิตเนี่ย ที่โดนระเบิดปิงปองมือแตกอะไรกันไปเนี่ยนะฮะถ้าคุณจำได้คุณไปดูเลยนี่เป็นข้อเท็จจริงอยู่แล้วถ้าคุณไปร่วมชุมนุมกับเขาคุณจะต้องรู้ว่าเขาจัดมวลชนไปปะทะตำรวจเนี่ยเอาผู้หญิงและเด็กอยู่ข้างหน้า
ครับ
ตรงกลางเนี่ยเป็นไม้นะและอาวุธกระบองแถวหลังเป็นระเบิดปิงปอง
กระบอง ระเบิดบอง
อ่า
นะคุณจำลองเขาจัดทัพอย่างสวยงามฮะ
ครับ
ปาระเบิดปิงปองไปไอ้ข้ามไม้กระบองไปฮะ
อืม
แล้วถ้ามันไม่ถึงตำรวจตกที่ไหนอ่ะ
ตกกับเด็กกับ
ผู้หญิงและเด็กข้างหน้านะครับเขาจัดทัพแบบเนี้ย
ครับตรงหน้านั่นแหละ อืม
ทำไมคุณไม่เอาระเบิดปิงปองด้านข้างอ่ะ
อืม
ถูกไหมฮะ
ถ้าเจ๋งจริงอะปิงปองไปหน้าเลยครับ
เปิดก็โดนเนี่ยฮะ
ก็ถึงว่าไงเขา
ก็ปาใส่ก่อนเลยใช่ไหมฮะจะได้ปลอดภัยหรือไม่คุณก็จัดไปด้านข้างอันนี้จัดด้านหลังนี่คุณเจตนาอะไรพอปาไปปุ๊บคนมันโดนแก๊สน้ำตาโดนระเบิดก็ถอยหลังกลับมาทับกันเอง
เขาเจตนา ครับ
เหยียบกันเองและที่บาดเจ็บวันนั้นเสร็จแล้วน้องมีคนเสียชีวิต
อืม
จำลองศรีเมืองตอนแรกเนี่ยเขาจะจับบอกไม่ให้จับนะฮะให้คนมาล้อมไว้จำได้ไหม
ครับ ครับ
เสร็จแล้วพอถึงเวลาคุณจะหาเรื่องเนี่ยคุณเดินออกมาให้เขาจับ
นั่นจบจบเท่านี้
แล้วเขาให้ประกันก็ไม่ประกันตัวเองด้วยเสร็จแล้วพอมีน้องโบตายเสร็จสับปั๊บเสือกจะประกันแล้วทีนี้
ไม่ให้ประกัน อืม พร้อมกับประกาศชัยชนะ
พอประกันออกมาปุ๊บเราชนะแล้ว
ครับ
ยิ้มเลยฮะ โอ้โหนี่คือผู้นำแกนนำของคุณ
แล้วบอกด้วยว่า
น่ารักมากครับ
ครับเมื่อวานช่อง3เนี่ยในรายการของคุณสรยุทธ์เขานะครับ เรื่องเสาร์อาทิตย์นะครับก็มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์บอกกันไว้ว่าเสาร์ที่22เนี่ยคือเมื่อวานเนี่ยนะครับ
หมายความว่าช่อง3นี่โฆษณาให้ม็อบหน้ากากนี้ด้วยเห
บอก
ก็บอกด้วยมีการรวมตัวกันแล้วก็ประชาสัมพันธ์ส่วนหนึ่งมิ
รอ
อ๋อ
หนำซ้ำยังเอาโพล นะครับแล้วก็เรียบเรียงมาตั้งแต่สมัยนายกที่ชื่อพลเอกเปรมติณสูลานนท์มาถึงยุคปัจจุบันคือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ครับ
แล้วโพลบอกว่านายกรัฐมนตรีที่ห่วยและยอดแย่ที่สุด
อืม
บอกว่าเป็นนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
คือยืมโพลด่า
นี่
ยืมผมด่า
นายก
ยืมพลนายก
เนี่ยไอ้ย้วยมันเป็นอย่างนี้แหละ
เป็นอย่างนี้แล้วทำไมที
ฮะ ไอ้เนียนเนี่ยไอ้ย้วยเนียนเนี่ย
แล้วทีทั่วโลกนิตยสารของทั่วโลกที่เขาออกมานะครับ
เออ เออฮะ
บอกว่านายกรัฐมนตรียอดแย่ที่สุด
ยอดแย่ที่สุดนี่เรามีทั่วโลกก็ให้อภิสิทธิ์
ครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
เขาให้อภิสิทธิ์
เพราะว่าอะไรเขามีเหตุผลด้วย
ทำไมไม่เอาออกอ่ะ ทำไมไม่เอาออก
ฝรั่งเขียนเลย he should his people เขียนอย่างเงี้ยมันเป็นนายกยอดแย่ที่สุดอะ
ครับ
แต่นี่สรยุ้ยทำแบบนี้เหรอ
ครับเอาโพลมาบอกว่าตั้งแต่สมัยนายกที่ชื่อพลเอกเปรมติณสูลานนท์จนถึงปัจจุบันเนี่ยนายกที่ยอดแย่ที่สุดชื่อ ชินวัตร
จริงเหรอฮะ
ชื่อนะ
ข้อหนึ่งโพลมันทำที่ไหนกลุ่มไหนนะฮะสองสรยุ้ยเนี่ยทำไมต้องหยิบประเด็นนี้ขึ้นมามันก็รู้อยู่แล้วนะฮะอย่างเรายังรู้เลยโพลนี้มันจริงเหรอ
ครับ
ครับ
นายกยิ่งลักษณ์แย่ที่สุดจริงๆเหรอแย่กว่าพิสิทธิ์อีกเหรอถามจริงนะฮะเอาความเป็นจริงอ่ะเรามาดูกันแล้วสรยุ้ยคิดอย่างนั้นเหรอ นะฮะไอ้นี่มันดีไอ้นี่มันเนียนอะไรประโยชน์มันเอาหมดนะ
ปิดเบรกโดยไม่ต้องพึ่งโพลมีบริษัทเดียวที่โกงอสมทแล้วเป็นคดีปปชครับ
ใช่ครับ
บริษัทไล่ส้ม
ครับ
<laughs> โอเคครับพักเบรกครับเดี๋ยวเจอ
เอาเดี๋ยวเพิ่งเบรกดิพี่ขอนิดนึงได้ไหมล่ะ
อะไรอะ
แล้วเงินที่บริจาคกันนะ
บริจาคอะไรฮะ
เห็น50-60 ล้านแล้วนะ
เหรอครับ
ที่บริจาคผ่านรายการเรื่องเรา
เขาไม่โกงนี้หรอกเขาไม่โกงอันนี้หรอก
โกงไม่โกง
เขาไม่โกงแบบนี้หรอก
เหรอ
แต่เขาเงินบริจาคมาจากไหนอะ
ประชาชน
เอาสินค้า สมมุติไปซื้อมาม่าใช่ไหม
ครับ
มาบริจาคใครได้ตังค์
หวังว่า
มาม่าได้ตังค์มาม่าเอาไปไหน แบ่งสรยุทธ์ไง
อ๋อ
นี่ไงบริจาคไงน้ำท่วมไง
ครับ
ก็เร่งยอดขายไงครับ คุณนะฮะบริษัทสินค้าเหล่านี้ได้ตังค์คุณมันเอาไปไหนก็ลงมาจ่ายไอ้นี่
ครับ
ไม่เอาเงินบริจาคตรงๆหรอกครับไอ้อย่างนั้นนะเอาอย่างนั้นมันเสียเอาแบบนี้ดีกว่า
ครับ เออ
เนียนกว่าไหม
เนียนกว่าได้บุญคุณด้วย
นะฮะ ได้บุญคุณด้วย
เออ
เอาโอเคครับ พักสักครู่ครับ
ปากหาเซียนครับสนับสนุนโดยเฉลี่ยเอาไปเอาผิดอันเอาโอ้ช่วงนี้
อะไรของคุณ
ไม่ค่อยดี โอ้คิดถึงพี่เฉลียวมาก
อ๋อยังไงฮะ
พี่เฉลียว
ครับ
เขาบอกว่าคิดถึงเฉย
ครับ คิดถึงฮะ
ช่วงนี้ครับขอบคุณ
ช่วย ช่วยให้ขอความกรุณาพี่หลวยกลับมาติดเหมือนเดิมเราจะได้หายคิดถึง
พี่เฉลียวครับเฉลียวไปยาก
อยากให้อันเนี้ย
กลับโอ้ย
พี่ชาญครับอยากให้อันเนี้ยมันติดเหมือนเดิม
เออ
นะครับขอบคุณครับขอบคุณช่วงนี้สนับสนุนรายการโดยบ้านปาวลิสา
ครับ
บ้านที่ให้คุณได้มากกว่าใคร
ครับ
ผ่อนทั้งหมดเนี่ยเดือนหนึ่ง5,000 กว่าบาท
ครับ
แต่ไม่ใช่ได้ผ่อนบ้านอย่างเดียวนะ ได้ของแถมด้วย
ครับ
ครับ
เปิดไปในบ้านปุ๊บมีชุดโซฟารับแขกพร้อม built-in wallpaper มีแอร์เรียบร้อย เข้าไปในห้องนอนก็มีแอร์มีเตียงมีตู้เสื้อผ้าเรียบร้อย ไปสองห้องในครัวก็ไปในครัวมีเตาแก๊สมีตู้เสื้อผ้าไอ้ยไม่ใช่ มีเตาแก๊สมีเครื่องซักผ้า
คือท่านผู้ชมก็ดูในภาพยนตร์โฆษณานะอย่างใดอย่างนั้นนะครับ
มีทั้งหมด นะครับเอาโทรไปเคียงเขา
ก็ติดต่อที่เบอร์ฮะ
0904200813ถึง4
ครับ
เฮียเคียงฝากบอกมาว่าเฟสใหม่
เออ
ถ้าซื้อปุ๊บบอกว่าเป็นคนเสื้อแดงคุณได้มอไซค์เลย
เออ ได้มอเตอร์ไซค์เลย
ได้
เอาเดี๋ยวเสื้อแดงมีอภิสิทธิ์เยอะ เนี่ยล่าสุดก็
ไม่มีอภิสิทธิ์ครับไม่มี
ไม่มีครับ
มีสิทธิพิเศษ
มีสิทธิพิเศษอภิสิทธิ์อยู่ฝั่งนู้น
อภิสิทธิ์ไม่ให้มันอยู่ครับผม
ไม่มาอยู่ให้ซวยครับ
ไม่ได้
ทีนี้เมื่อกี้จะพูดอะไรลืมเลย
เรื่อง
เดี๋ยวไม่ใช่
ไว้
ผมก็เลยบอกว่าเสื้อแดงมีเขาเรียกว่า
มีสิทธิพิเศษ
หลาย ๆ เรื่องแล้วนะ วันนี้ซื้อปาวลิสาก็ได้แถมได้มอเตอร์ไซค์เลยนะไม่ต้องไปรอคิวคนอื่น
ครับ ครับ ไม่ต้องจับฉลากไม่ต้องรอลุ้นได้เลย
ทุเรียนหลงทุเรียนหลินเนี่ยปีนี้สีอื่นทำท่าจะไม่ได้กินนะ
ครับ
ผมจะบอกให้นะฮะวันมีคนเสื้อแดงเท่านั้นที่มีสิทธิ์
ครับ
ได้ทานไปแล้วนะฮะ100 กว่าลูกอ้าวเอาเห็นเมื่อวานนี้มีคนโทรมาอีกแล้ว บอกว่าอยากกินอีก ซื้อแล้วอยากเอาอีกนะพี่สมศักดิ์
ครับ
โทรมาบอกว่าอยากกินอีก
ขอแสดงว่าติดใจในรสชาติ
ติดใจรสชาตินะแล้วก็เลย
ลำบาก
แกบอกว่ายังไงก็แล้วแต่5 ลูกแกบอกงี้ ผมก็เลยบอกว่าเอ้า ตรงนี้ใครอยากจะกินอีกนะทุเรียน
มี สั่งอีกรอบหนึ่งไหม
ก็เอาส่งออเดอร์มาก่อนนะผมจะได้รู้จำนวน
อ๋อครับครับ
นะครับเหมือนเดิมก็โทรไปที่เบอร์น้ำดื่มมิสดีนะครับแล้วก็บอกชื่อแล้วก็ว่าคุณต้องการกี่ลูก
อืม อืม
แต่ว่าหลินเนี่ยผมจะไม่เอาลงมาแล้วนะมันไอ้นี่ง่ายมันเสียง่ายเอาแต่หลงก็พอ
ครับเอาหลงเข้ามาหลงรับแล
นะหลงก็พอกิโลละ400 บาท
สั่งมาเลยว่าต้องการเท่าไหร่ใช่ไหมเราก็ไปกดเท่าไหร่พอ
ใช่ใช่
หลงไปไหนกลับบ้านไม่ถูกเลย
แล้วผม สั่งไว้ก่อนเพราะว่าผมจะได้โทรไปเช็คทางนู้นว่ามีของไหม
เออใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าจะมีนะมันหายากนะโอเคครับ
ครับ ครับ อืม
อ้าวคุณอะไรเรื่องอะไรมาม่าเมื่อกี้เหรอ
มาม่าที่พูดถึงค้างไว้ช่องสามที่สนับสนุนรายการอ่ะ
ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ
เอาพี่แล้วผมถาม50-60 ล้านเขาไม่เอาเหรอ
ไม่เอาดิ
แล้วเขาทำยังไงอ่ะ
ก็นี่ไงก็คุณ
ไม่ใช่ที่ผมข้องใจคือเขามีข่าวว่าไอ้ส้มเนี่ย เรื่องจริงเลยไม่มีข่าวเฉยๆโกงอสมท
ไอ้นั่นเรื่องจริง
เรื่องจริง
เป็นคดีความกันอยู่
เป็นคดีอยู่
ครับ
นะ
แล้วมีหน้าไปฟ้องกสมทกลับด้วยนะไอ้ย้วยเนี่ย
อ้าว แล้วก็เห็นทำบริจาคอะไรเขาจะไม่โกงเหรอ
ไม่
เขาไม่โกงงาน
ช่องสามรู้ทัน
เขามีคณะกรรมการดูแลไอ้โกงไม่โกงหรอกไอ้เงินบริจาคเนี่ย
ช่องสามปิดบัง เออคนละแบบ
แต่อย่างสมมุติว่าคุณไปดูแล้วกันเวลาน้ำท่วมทีเนี่ยคราวที่แล้วมาม่านี่ยอดตกไปแล้วนะ
จะ
พอน้ำ
เออ
เจ๊งแล้วง่ายๆ
ท่วมทีฟื้นเลยอ่ะ
อืม
แล้วถามจริงไอ้สินค้าเหล่านี้เวลาน้ำท่วมมันเคยคิดจะลดราคาให้ไหม เต็มเต็มคุณไปซื้อมันคิดคุณเต็มเต็มเลยช่วยน้ำท่วมเนี่ย
ครับ อืม
นะครับแล้วคุณก็ไปซื้อ ไอ้โครงการเหล่านี้มันทำให้สินค้าเหล่านี้ฟื้นได้เลยนะฮะ ประชาชนแห่ไปเร่งยอดขายในเวลาสั้นอ่ะนะแล้วถามว่าเหล่านี้สรยุ้ยจะรู้เรื่องไหมเวลาเร่งยอดขายแบบนี้
อืมใช่
ใช่ไหมฮะ ข้างหลังก็ว่ากันไปสิ
รู้สิไม่รู้ได้ไงเจตนาเลย
ข้างหลังก็ว่าไปสินะไม่เกี่ยวกับกองทุนใดๆไม่ได้โกงเนี่ยนะฮะ
เออ ครับ
อ่ะโอเคคงจะได้เยอะอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นลงโฆษณาอะไรต่างๆว่าไปเอา ทีนี้ เอาเข้าเรื่องข่าวกันมั่งดีกว่านะฮะสัปดาห์ที่แล้วนี่มีเรื่องของคดีเซ็นทรัลเวิลด์คุณเห็นไหม
อืม
จริงๆคดีเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย ยกฟ้องไปแล้วโดยศาลชั้นต้นนะ
ครับ
ครับ
แต่อ้วนคุณจำได้ไหมล่ะ
จำได้ครับ
ที่เราออกมาประโคมกันเลยว่าเอ้ยนี่ไงที่บอกเราเผาเซ็นทรัลเวิลด์จริงไม่จริงนะ
อืม
พอศาลชั้นต้นตัดสินแบบนี้เนี่ยปรากฏว่าคุณว่าเป็นไงฮะฝ่ายเขาหงายเงิบนะ ไอ้ที่บอกเราที่สุเทพพูดว่าแดงเผาบ้านเผาเมืองแต่เนี้ยไอ้คำนี้มันจะใช้ไม่ได้แล้วไง
อืม
นะเพราะว่าศาลตัดสินว่าไม่ได้เผาอ่ะหนังสือพิมพ์ไปพาดหัวตึมเลย
ครับ
ว่ายกฟ้องคดีเผาเซ็นทรัลเวิลด์แล้วขณะนี้กำลังจะไปควานหาตัวไอ้ตัวเผาตัวจริงเนี่ย และตัวเผาตัวจริงวันนี้นะ <laughs> ถ้าไม่นอนคุยกับรากมะม่วงแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้ <laughs> ว่ามันจะยังไงนะ
ครับผม
บางทีอาจจะไปนอนอยู่ใต้มหาสมุทรตรงไหนสักแห่งแล้วนะ
เพราะว่าเขา มีของท่านทักษิณให้มาคนละ10 ล้านนะ
นี่ไง ใช่ไหมประเด็นเนี้ยมันเลยเร่งกระแสว่าเฮ้ยเสื้อแดงไม่ได้ทำ
ครับ
ทักษิณให้อีก10 ล้าน
อืม
เสื้อแดงไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เขาเป็นยุทธศาสตร์ของเขาที่สำคัญเลยนะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นขณะนี้เขากำลังเสียเปรียบเราเรื่องนี้เสียเปรียบเลยกำลังเข้าตัวหลายตัวเนี้ยทีนี้ก็เลยสัปดาห์ที่แล้วมันมีข่าวเรื่องอุทธรณ์น่ะ จ่าอ้วนครับ
ครับ
วันที่ 21 มิถุนายนเนี่ยนะฮะก็อธิบดีอัยการฝ่ายคดีศาลสูงนะฮะคุณไพรัตน์กังวานสุระเนี่ยนะครับก็เป็นหน้าที่ทำหน้าที่อัยการ เพื่อทำอุทธรณ์เรื่องการเผาเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยซึ่งศาลชั้นต้นเนี่ยเขายกฟ้องไปแล้ว ไอ้คดีนี้ปรากฏว่า กลับมาอุทธรณ์ อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วผมก็เมื่อวานที่รายการ นินทาเมืองไทยก็ได้โทรไปสอบถามทนาย
ครับ
ซึ่งทนายท่านนี้ก็คือคุณอาคมรัตนพจนาถเนี่ยนะฮะก็เป็นทนายความซึ่งผมว่ามีประสบการณ์สูงพี่อาคมเนี่ยเราเรียกพี่อาคม
ครับ
ก็โทรไปสัมภาษณ์แก พี่อาคมบอกว่าจริงๆตามปกติแล้วเวลาอุทธรณ์ใดๆเนี่ยนะฮะ ก็จะต้องเอาสำนวนเก่าอ่ะจากศาลชั้นต้นอ่ะ มาฟ้องใหม่อีกที
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะมีหลักฐานเพิ่มอะไรจะมาฟ้องไม่ใช่นะก็ต้องพิจารณาจากหลักฐานเดิมที่
ครับ
หลักฐานเดิม
ศาลชั้นต้นมีนั่นแหละ
ครับแล้ว
เอามาพิจารณาใหม่
โต้ใช้วิธีโต้แย้งข้อกฎหมายที่ศาลชั้นต้นตัดสิน
ครับ
นะครับหาช่องว่างมาพูดคุยกันในตัวบทและกฎหมาย
แล้วพี่อาคมพูดเยอะนะฮะบอกว่าจริงๆที่เขาฟ้องมาในศาลชั้นต้นหลักฐานทั้งหมดเนี่ยตกหมดเลยครับเพราะว่ารูปถ่ายที่อ้างว่าเป็นจำเลยเนี่ยก็ไม่ใช่เขา
นะหลักฐานใหม่ก็ไม่ต้อง ครับ ครับ
คนละคนเลยฮะหน้านี่คนละคนเลยรอยสักก็ไม่มี
และที่สำคัญที่